เรา
เรา
จะเดิน
ดัง
ในทาง
มาจาก
ของพระ
มา
เยซู
เ
มี พระองค์
เอา
คอยดู
ไปดู
ชีวิต
ชีวิต
ของเรา
เรา
แม้ เรามี
มี
ปัญหา
มา
พระองค์
โอ
บรรเทา
ไปเต่า
มี
มี
กำลัง
ไปลำ
ให้เรา
เรา
ได้พบ
พ่อ
ความสุข
ไปชุม
เรา
เรา
จะเป็น
เป็น
ดังนก
ตันน้อย
อินทรี
ที่
แข็งแรง
แค่ลำ
วู แม้
แม่
ลมพัด
ไป
อยู่แรง
ดู แล
ไม่เคย
ตะไก
หวั่นไหว
วางวาง
มี
มี
พลัง
ลัง
สู้ไป
ดูไป
มี
มี
พลัง
พลัง
ยิ่งใหญ่
ที่ใหญ่
ชัยโย
ใจเจ้า
เรา
เรา
จะเดิน
แต่ตัง
ในทาง
มาตัง
ของพระ
และ
เยซ
เจูจู
ทำหน้าสวยลูกทำหน้าสวยหน่อยไม่เอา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 อืม แอปโปร้องเพลงเก่งมากๆเลย หนวดตอบร้องเพลงเก่งนะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe <laughs> แล้วก็กดกระดิ่ง <laughs> โอเค เราจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวถ่ายดูกันหน่อยนะครับ